ม้านิลมังกรระยอง เอฟซี เปิดตัวสปอนเซอร์รายใหม่สนับสนุนสโมสรสู้ศึกไทยลีก สอง ได้ซิงเกอร์บริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ปักโลโก้บนเสื้อตรงหน้าอกในชุดแข่งขัน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายสาธิต ปิตุเดชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายปิยะ ปิตุเดชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง และนายกิติพงศ์ กนกวิไลรัตน์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ร่วมเปิดตัวความร่วมมือในการสนับสนุนของแบรนด์ซิงเกอร์ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักของสโมสรระยอง เอฟซี หรือม้านิลมังกร โดยจะใช้โลโก้ตัวหนังสือซิงเกอร์บนเสื้อตรงหน้าอกของชุดแข่งขัน ซึ่งปัจจุบันอยู่ในอันดับ เก้า ของตารางการแข่งขันไทยลีก สอง แข่งไปแล้วจำนวน ยี่สิบเก้า นัด มี สามสิบเก้า คะแนน นายกิติพงศ์ กนกวิไลรัตน์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนได้กล่าวว่า บริษัทได้เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักของระยอง เอฟซี เนื่องจากมีวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องของซิงเกอร์ที่ต้องการขับเคลื่อนชุมชนยั่งยืนทุกมิติในระดับตำบลไปพร้อมกับการส่งเสริมฟุตบอลไทย พัฒนานักเตะให้มีศักยภาพในวงการฟุตบอลระดับประเทศและระดับโลกต่อไป ซึ่งการเข้ามาสนับสนุนระยอง เอฟซี ของซิงเกอร์ในครั้งนี้ นับเป็นการนำร่องแนวคิดดังกล่าว ก่อนที่จะมีการต่อยอดการสร้างชุมชนยั่งยืนไปในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้ นิวส์ ยี่สิบสี่ ยุราชทิพย์ศรีรายงาน